สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้เป็นคลิปที่จะมาตอบคำถามคาใจให้คุณได้รู้นะคะว่า เนื้อคู่ของคุณมีแนวโน้มว่าจะเป็นพลังงานเดิมๆหรือว่า เริ่มต้นใหม่กับพลังงานใหม่ จะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ แต่คนเก่าในที่นี้เนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีพลังงานของรักแท้เนื้อคู่พลังบวกเท่านั้นนะคะถ้าเป็นประเภทพลังงานลบหรือทำร้ายจิตใจคุณเหลือเกินนะคะ หรือทำร้ายทั้งร่างกายและจิตใจอ่ะคนเหล่านั้นน่ะไม่กลับมาแล้วแน่นอนนะแต่คนเก่าหรือคนใหม่ที่ว่านี้จะต้องเป็นคนที่มีความผูกพันกันด้วยโชคชะตาและรักกันอย่างลึกซึ้งและมีโอกาสที่จะได้หวนคืน reconciliation หรือ reunion การที่คู่รักที่แท้จริงได้วนเวียนกลับมาเจอกันอีกในชาตินี้นะคะ ขออภัยสำหรับเสียงนะคะ เนื่องจากผู้อ่านก็ช่วงนี้จะแพ้อากาศสักนิดหนึ่งอะล่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ อ่านให้ตามวันเกิดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากวันคนนี้เริ่มจากวันคู่ก่อน เนาะทุกทีเราก็เริ่มจากวันคู่ใช่ไหมอ่ะเราเริ่มจากวันคู่ก่อนแล้วก็ค่อยไปวันคี่ วันคู่ก็คนที่เกิดวันที่2 4 6 8 10 ไล่ไปนะคะ วันคี่ก็ 1 2 3 4 5อ่ะไม่ใช่สิ 1 3 5 7 9นะตัวอย่างนะคะ อ่ะประชาสัมพันธ์สักนิดหนึ่งนะคะสำหรับหินรอบใหม่มาแล้วนะคะ ก็จะมี 3 รายการนะคะ รายการแรกนะก็จะเป็นหินรักต่างแดนนะคะจี้นักบุญแห่งการเดินทางนะคะ รักต่างแดนสำหรับ long distance relationship นะคะ สายฝอสายโอป้าจีน คนไทยที่อยู่ไกลกันได้หมดเลยนะคะ ก็จะมีจี้อักขระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ balance พลังงานที่ตอนนี้เป็นหิน universe เพื่อดึงดูดแล้วก็ให้ความรักความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันนะได้มาบอลจบพบเจอกันได้เจอเนื้อคู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะอ่ะต่อไปหินรายการที่2นะคะก็จะเป็นหินความรักอินเดียนะคะ ชีวิตมีความสุขสดชื่นสมหวังแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะคะ ทั้งทรัพย์สินเงินทองนะคะ โชคลาภแล้วก็เนื้อคู่ของคุณเนี่ยเขาจะดูแล take care คุณเหมือนเป็นมหาราณี อันนี้เป็นหินอินเดียที่เรียกได้ว่า อยู่ในกลุ่มของทับทิมอินเดียนะคะ ก็จะเป็นที่นิยมของชนอินเดียชั้นสูงประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวลให้ไปคลิกที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปนะคะ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วน แล้วก็ค่อยติดต่อแอดมินที่ LINE แอดเพราะรายละเอียดจะครบแล้วก็จะเยอะกว่านี้ อันนี้ผู้อ่านก็รีบประชาสัมพันธ์เพื่อไม่ให้กินเวลาคลิป สุดท้ายแล้วนะคะมาแล้วนะคะ รอบใหม่หินเปลี่ยนร้ายเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี lepidolite นะคะ ชีวิตที่ระส่ำระสายทุกข์ยากลำบากอยู่ในเวลานี้ทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีนำพาโชคลาภนำหนทางการเริ่มต้นชีวิตใหม่ความช่วยเหลือ รวมถึงสุขภาพนะคะ เรื่องร้ายๆต่างๆ ใครที่เผชิญอยู่ในเวลานี้เหมือนชีวิตลุกเป็นไฟหรือว่ามันระส่ำระสายในช่วงนี้ หินนี้จะสามารถช่วยต้านทานแรงเสียดทานแล้วก็ ช่วยให้ทุเลาเบาบาง อันนี้ไม่ใช่เรื่องงมงายนะ เพราะว่าหินเป็นพลังงานบริสุทธิ์นะคะ ก็หลายๆท่านที่ได้รับพลังงานดีๆไปก็เยอะ รีวิวก็เยอะแต่แอดมินลงไม่ทันจริงๆนะคะ ลงไม่ทันจริงๆ แล้วก็เราก็ไม่อยากจะอวดอ้างเยอะนะ เดี๋ยวมันจะเรียกได้ว่าเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ อวดโอ่เกินจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าก็สามารถรับชมรีวิวบางส่วนได้ใน Instagram นะคะ อย่าลืมนะ Facebook ลิงก์อยู่ใต้คลิป Instagram หินมงคลวัตถุมงคลลิงก์อยู่ใต้คลิป สนใจชิ้นไหนติดต่อแอดมิน อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเข้าไว้เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลิปอื่นๆอีกมากมายนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราเริ่มจากวันคู่ก่อนว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะ จะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะคะ เริ่มจากวันคู่ก่อนนะ วันคู่ เนื้อคู่ของคุณที่เกิดวันคู่นะคะ จะเป็นคนใหม่หรือคนเก่า เดี๋ยวเรามาเช็ค พลังงานกันเลยค่ะ จะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะ เนื้อคู่ของคุณคนนี้นะ เป็นคนใหม่หรือคนเก่า เอาล่ะ Energy เป็น10เหรียญ เป็นเนื้อคู่กันจริงๆนั่นแหละ แล้วก็จะต้องเป็นคนที่คุณจะได้แต่งงานด้วยแน่ๆเลยนะคะ Energy ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะ โอเค พลังงานดีทีเดียวนะ Justice เป็นคนที่มีชะตาผูกพันกันจริงๆนะ คือไม่ว่ายังไงก็จะหนีกันไม่พ้นน่ะ ไฟดับคับขึ้น ขออีกหนึ่งใบนะ ชัดจัง โอ้ย ชัดจังเลย ชัดจังเลยนะ The Fool ขึ้น Energy ของการ Reunion ค่ะนะคะ เนื้อคู่ของคุณน่าที่จะอาจที่จะเป็นคนที่คุณเคยพบเจอมาก่อนเป็นคนที่เคยผูกพันเป็นคนที่เคยรู้สึกดีนะคะอันนี้มันเหมือนกับถ้าคู่ไหนที่เป็นประเด็นอยู่กับคู่สามีภรรยาด้วยความเข้าใจผิดด้วยบุคคลรอบตัวนะคะไม่ใช่เรื่องของการมีชู้นอกใจนะถ้าเป็นการเข้าใจผิดด้วยคนรอบข้างระหองระแหงกันด้วยเรื่องของอารมณ์อคติล้วนๆมีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่จะไม่ต้องถึงขั้นหย่าร้างนะคะจะมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจกันอย่างดีนะคะจะมีคนกลางมีตัวกลางเข้ามาช่วยเหลือทำให้คุณทั้งคู่ได้มีโอกาสกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะอีกในหนึ่งนะคะเนื้อคู่ของคุณน่าที่จะเป็นคนที่คุณเคยพบเจอมาก่อนเคยผูกพันนะคะอาจจะเคยผูกพันตั้งแต่เด็กเคยพบเจอเคยรู้สึกดีตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ แต่ว่าคุณทั้งคู่ในช่วงเวลานั้นเนี่ย เรียกได้ว่าไม่พร้อมหรือว่าการสื่อสารในช่วงเวลานั้นนะคะ มันติดติดดับดับนะหรือว่าคนทั้งคู่อาจจะอยู่ไกลแล้วทั้งคุณและเขาไม่พร้อมที่จะสานสัมพันธ์ มีเกณฑ์ว่าจะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าชะตาของคุณทั้งคู่ยังผูกพันกันอยู่แล้วจริงๆแล้วอ่ะหลังจากที่เขาพบคุณเขาก็ไม่มีใครนะเขาก็เป็นโสดค่อนข้างนาน เพราะว่าเขารู้สึกเสียดายและเขาเนี่ยเฝ้าหวังเฝ้าภาวนาในใจว่าอยากที่จะมีโอกาสได้กลับมาเจอคุณอีกครั้งถ้าเขาได้พบเจอคุณหนนี้เขาจะตื้อคุณไม่หยุดเลยนะและอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยก่อนหน้านี้เงียบหายกันไปรู้สึกดีแหละแต่ว่าตอนนั้นคุณอาจจะไปโฟกัสที่คนอื่นอาจจะชอบคนอื่นมากกว่านะคะแต่ว่าคนที่คุณชอบอะทำให้คุณรู้สึกผิดหวังหรือว่าไม่ตรงปกหรือออกเดทแล้วมันไม่ work นะอยู่นิ่งๆเฉยๆสักพักคนคนนี้ที่เขาแอบชอบคุณที่เคยทักทายคุณที่เคยตื้อคุณที่เคยขอโอกาสกับคุณน่ะจะกลับเข้ามานะคะขอสานสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วมองดูว่าเขาก็ยังไม่ได้มีใครนะเพราะว่าในใจเขาชอบคุณมากๆอาจจะมีคุยบ้างแต่ว่าเชื่อเถอะเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะดังนั้นตอนนี้เขาหรือเธอคนนี้เนื้อคู่ของคุณอะโสดแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางที่จะนำพาให้คุณได้เจอกันนะคะถ้าเจอกันในโซเชียลมีเดียผู้อ่านมองดูว่าเขาจะวางแผนการในการเดินทางมาหาคุณแต่จะอ้างว่ามาเที่ยวแหละแต่จริงๆแล้วอ่ะอยากเห็นคุณอยากเจอคุณอะไรประมาณนี้นะคะเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีตุลนะคะชาวราศีพิจิกชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ energy หลักเลยมีเกณฑ์การจะได้ออกเดทนะเดี๋ยวฟูออกมาบอกว่าจะได้ออกเดท ในเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็ผู้อ่านมองดูว่าถ้าคุณทั้งสองคนได้เจอกันความสัมพันธ์มันจะดีนะเพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบคุณมากกว่าที่คุณชอบเขานะคะคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขามากหรอกนะคะแต่ว่าคนคนนี้เขาพยายามทุ่มเทพยายามเปย์พยายามแสดงออกให้คุณได้รู้ว่าเขาจริงใจนะซีเรียสในความสัมพันธ์นะแล้วก็อยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ energy คนคนนี้ค่อนข้างยังมีความหึงหวงในตัวคุณด้วยนะแล้วก็คลั่งรักหนักมากเพราะว่ากว่าที่เขาจะได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะยากสำหรับเขาพอได้โอกาสเนี่ยผู้อ่านมองดูว่าเขาจะตามติดไม่ปล่อยไปไหนเลยแหละนะคะแล้วก็เขารู้สึกว่าตัวคุณอ่ะมีแรงดึงดูดมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับคนคนนี้รูปลักษณ์ภายนอกเขาจะเป็นคนที่ดึงดูดใจเพศตรงข้ามแต่พลังงานโดยรวมเขาไม่ใช่พวกที่ชอบหว่านเสน่ห์หรือว่าไม่ใช่พวกที่ชอบคบใครเล่นๆไปวันๆนะคะซีเรียสจริงจังนะคะไม่ได้ลมเพลมพัดดังนั้นขอให้เจอกันเร็วๆนะคะเพราะว่าเนื้อคู่ของคุณคนนี้ผู้อ่านมองดูว่าเขาจะเป็นฝ่ายตามคุณมากๆเลยนะคะโดยที่คุณเนี่ยแทบที่จะไม่ต้องทำอะไรเขาก็จะเป็นฝ่ายที่ดูแล take care ความรู้สึกของคุณนะคะ บุคลิกลักษณะหน้าตาของเขาเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่คุณไม่กล้าที่จะมอบใจให้ในช่วงแรกเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะดูมีเสน่ห์แล้วคุณไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่านะอาจจะคิดว่าเขามีคนอื่นอยู่อะไรประมาณนี้เอเนจีออกมาบอกว่าถ้าได้ออกเดทได้เจอตัวจริงอ่ะคุณจะรู้เลยว่าเขาจะแตกต่างจากที่คุณเห็นหรือว่าที่คุณคิดว่าจะเป็นนะแตกต่างจากจินตนาการตรงกันข้ามซะอีกคนที่คุณหมายมั่นปั้นมือนะคนที่คุณจะออกเดทด้วยหรือว่าออกเดทไปแล้วอ่ะกลับไม่ใช่ซะอย่างนั้นทั้งที่คุณก็เสียเวลาคบเสียเวลาคุยมาซะเนิ่นนานแต่ยังไงยังไงก็กลายเป็นว่าคนคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่ที่แท้ทรูนี่ที่แท้ทรูนะใช้ศัพท์วัยรุ่นหน่อยที่แท้จริงซะอย่างนั้นแหละก็จะทำยังไงได้นะคะก็ถือว่ามาเป็นประสบการณ์ให้คุณได้เรียนรู้เพราะว่าเอาจริงเนื้อคู่ของคุณจริงๆอ่ะคุณแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็พร้อมที่จะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณนะคะแล้วก็เหมือนจะเป็นคนโสดนะถ้าแต่งงานหย่าร้างเรื่องบุตรก็ผู้อ่านมองไม่เห็นว่าจะมีบุตรเป็นภาระสักเท่าไหร่ นะคะแล้วก็ถ้าแต่งงานไปชีวิตคุณจะมีความสุขสุขสบายนะคะเพราะ energy 10 เหรียญแล้วก็คนคนนี้มีฐานะการงานการเงินดีมากๆเลยถ้าคุณมีคนในใจที่กลับมาคุยในเวลานี้นะอยากรู้ว่าเป็นยังไง energy ของผมว่ามันดีนะมันจะนำพัฒนาความสัมพันธ์ก็อย่าลืมนะคะใส่ใจดูแล take care ตัวเองเยอะๆเพื่อที่จะดึงดูดนะคะเพราะเอาจริงๆอ่ะตัวเขาจะวนเวียนอยู่ใกล้คุณตลอดแหละนะงอนคุณก็งอนได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็กลับมาง้อแล้วจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าผู้อ่านมองดูว่าไม่มีเรื่องของปะทะคารม เนาะ ไม่มีดราม่านะมีแต่เรื่องของการหึงหวงเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังมองดูจากตัวเขามากกว่านะคะแล้วคุณทั้งคู่นี่มี passion ต่อกันค่อนข้างที่จะเยอะเขาค่อนข้างที่จะคลั่งรักแล้วก็ค่อนข้างที่จะตามติดนะ ก็จะคอยถามคุณว่าไปไหนทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ก็อย่าเพิ่งรำคาญเนาะหาตรงกลางคุยกัน เมื่อไหร่จะได้เจอคะอาจารย์ ผู้อ่านมองดู energy หลักหมายเลข10อยู่ที่10วันขึ้นไปบวกลบหรือว่า10สัปดาห์ขึ้นไปเกี่ยวเนื่องกับเดือน10ก่อนหลังนะคะมีเกณฑ์จะได้เจอกันนะถ้าได้เจอแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกสัก10เดือนขึ้นไปก็มีเกณฑ์ว่าจะได้แต่งงานนะจ๊ะแหมครบถ้วนนะบุคลิกหน้าตาอะไรบอกไปแล้วเนาะอายุอานามต่างกันมากไหมต่างกันไม่มากนะคะอยู่ที่ 2-5 ปีขึ้นไปบวกลบนะคะไหนดูซิว่าการ์ดรักแท้มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะหนนี้นะคะคนที่เกิดวันคู่นะคู่ของคุณรู้ไปแล้วเนาะ หรือไม่อ่ะถ้าไม่ได้เป็นใครที่เคยเจอจริงๆผู้อ่านมองดูว่าคุณทั้งคู่อ่ะ เวลาเจอแล้วจะรู้สึกต้องชะตากันแต่แรกเห็นนะผูกพันกันอย่างรู้สึกประหลาดใจแล้วก็เหมือนเคยเจอมาก่อนบางที่ที่ไปด้วยกันเนี่ยรู้สึกเหมือนเคยไปด้วยกันมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ด้วยนะคะ เอาละ ไหนดูซิ energy การออกเดทมาแล้วยังไงหนีไม่พ้นแหละนะคะเขาจะตามหาคุณจนเจอเหมือนว่าได้เจอแล้วนะคะอาจจะออกเดทกันไปแล้วสักครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะก็มีเกณฑ์ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ถ้าใครยังไม่ได้เจอจะมีเกณฑ์การเดินทางได้เจอกันอยู่ไกลกันแค่ไหนก็จะได้เจอนะคะ เป็นรักทางไกลได้ไหมได้ค่ะแต่ว่าเป็นทั้งคนไทยและต่างชาติได้นะคะเพราะว่า energy ไม่ได้ขึ้นทางยุโรปหรือว่าต่างชาติแบบ 100% เต็มแต่ใช่เป็นรักระยะทางไกลนะคะเวลาไม่สามารถที่จะเรียกได้ว่าขวางกั้นระหว่างคุณกับเขาได้อีก energy เนี่ยเห็นไหมคะมันคือของที่เสียแล้วตายไปแล้วก็พยายามรื้อฟื้นยังไงเนื้อคู่ของคนที่เกิดวันคู่คุณน่าจะได้คนที่เคยผูกพันเคยรู้สึกดีคุณอยากได้โอกาสจากเขาอีกครั้งหนึ่งต่างฝ่ายต่างอยากที่จะได้รับโอกาสจากกันและกันอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกที่ดีที่มันติดอยู่ในใจและอยากกลับมาแก้ไขมันอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือว่าเป็นคนที่อย่างที่บอกเคยคุยแล้วคุณไม่ได้สนใจเขาอะนะแต่ว่าคนเนี้ยถึงทีที่เขาอะจะได้เรียกได้ว่าแสดงตัวตนให้เห็นแล้วว่าเขาอะซีเรียสแล้วก็คุณอะเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาหรืออย่างที่บอกคุณทั้งคู่อาจจะมีประสบการณ์เลวร้ายร่วมกันแล้วก็เจอกันแล้วจำกันได้สนิทสนมกันเร็วรู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้คลั่งรักหนักมากราศีมังกรนะคะดีจังเลยโรแมนติกชอบนะคะ <laughs> ชอบตบมือ ทีนี้มาถึง คนที่เกิด วันคี่ดูซิว่าเนื้อคู่ของคุณนะจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่ากันแน่วันคี่นะคะ ค่ะคนที่เกิดวันคี่นะเนื้อคู่หมูจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันเลยนะ เนื้อคู่ของคนที่เกิดวันคี่นะคะจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าเดี๋ยวมาเช็คพลังงานกันเลย คนที่เกิดวันคี่เนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าคะEnergy 1เหรียญนะต้องคนใหม่อยู่แล้วล่ะ นะ โอเคค่ะเพราะว่า energy ของคนที่เกิดวันคี่อะนะคะคุณจะเรียกได้ว่า เลขของทวินหรือว่าการ reunion นะอาจจะค่อนข้างน้อยกว่าเลขของเลขคู่นะคะ คุณจะได้เจอคนที่มีฐานะดีมากๆนะ เรียกได้ว่าสายเปย์ ไหนดูต่อทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงแหละนะ Energy 10 เหรียญดีมากๆเลยค่ะ เหมือนว่าได้เจอแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่ได้เจอก็น่าจะเร็วๆนี้แล้วล่ะนะการเดินทางของเนื้อคู่ของคุณน่าที่จะ สิ้นสุดลงละนะอ่ะเรามาต่อกันเลยคนที่ เกิด วันคี่นะคะความรักของคุณเนื้อคู่ของคุณนะคะเป็น New Energy ค่ะเป็นคนใหม่นะคะใหม่เลยเป็นคนที่คุณไม่เคยเจอนะไม่เคยได้อยู่ในความสัมพันธ์ไม่เคยได้คุยกันมาก่อน นับจากนี้อีก1สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบนะคะหรือว่า1เดือนขึ้นไปบวกลบมีเกณฑ์ว่าคุณทั้งคู่จะได้เจอกัน Energy หลักของเขาก็เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันและมังกร The World The Fool โห อยู่ไกลกันนะอยู่คนละซีกโลกนะต่อให้เป็นคนไทยด้วยกันก็อยู่ไกลกัน นะแต่พออ่านมองดูว่าเหมือนคุณน่าที่จะได้ดีลกับ ชาวตะวันออกกลางด้วยนะคะหรือว่า ไม่ค่อยเห็นสายจีนสักเท่าไหร่เลยเห็นเป็นชาวตะวันออกกลางแล้วก็ แถบอิตาลีนะคะแถบตุรกีอิสราเอลอะไรพวกนี้นะจะเป็นประมาณนี้ยุโรปเป็นได้ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันอยู่ไกลกันนะคะอยู่คนละพื้นที่แล้วก็เขาหรือเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะมีอายุมากกว่าคุณสักนิดหนึ่ง อาจจะตัวคุณมากกว่าเขาหรือเขามากกว่าคุณนะคะ แต่ว่าอ่านมองดูว่ามากกว่ากันไม่เยอะแปลกจังนะคะช่วงนี้ เนื้อคู่เนี่ยพลังงานจะไม่ได้ห่างจากกันเยอะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเป็นเรื่องที่ดี ห่างอายุห่างกันอยู่ที่ประมาณ5ปีขึ้นไปบวกลบแล้วก็ถ้าท่านใดได้เจอแล้วนะคะมีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางมาเจอกันอีกในเร็วๆนี้แบบเซอร์ไพรส์ด้วยนะเพราะ energy surprise surprise ค่อนข้างเยอะ นะหรือว่าถ้าใครดิวอยู่ตอนนี้ผู้อ่านมองดูว่าออกเดทไปสักระยะช่วงปลายปีนี้อาจจะถูกขอมั่นหมายแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้น energy ธาตุดินบอกไปแล้วนะคะแล้วก็ธาตุไฟโอ้โหแต่ธาตุดินมันชาร์จเยอะเห็นไหมคะดินดินไฟนิดเดียวเองแล้วก็ลมนะคะมิถุนตุลกุมคุณมีเกณฑ์จะได้แต่งงานแบบ กระทันหันนะคะกับเนื้อคู่ของคุณในเร็วนี้ด้วยนะคะ เพราะ energy ผู้อ่านมองดูมันมีกลิ่นอายของการได้ออกเดทกันแล้วด้วยแหละแล้วมันเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะทุ่มเทเอาใจใส่ในความรักที่เขามีต่อตัวคุณในด้านเงินทองไม่ห่วงเลย10เหรียญเอ่ยนะคะรวมถึงคิงเหรียญเอ่ยนะถ้าคุณได้เจอเขาหรือเธอคนนี้เขาจะดูแล take care คุณตั้งแต่แรก นะคะแล้วก็รักคุณรักครอบครัวของคุณด้วยบุคลิกลักษณะหน้าตาเนี่ยคิงเหรียญมันออกไปทางคมเข้มอยู่แล้วรูปร่างแบบเหมือนในแบบอะนะถ้าเขาอายุเยอะเขาก็จะดูดีมากนะดู good health ดู healthy อะมากๆเลยถ้าเป็นผู้หญิงคุณผู้ชายคุณจะได้คุณผู้หญิงที่ลักษณะสวยนะคะสง่าแล้วก็ผิวขาวเหลืองออกไปทางเกือบๆจะคมนะคะถ้าใครบอกว่าอยากจะได้หมวยๆตัวเล็กๆมีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์ไหมก็มีสิทธิ์แต่ว่ามันไม่ตรงกับคิงเหรียญแล้วก็ บุคลิกไม่ค่อยตรงกับเนื้อคู่คุณเท่าไหร่แต่ว่าก็ ถ้ามีพลังงานที่มันตรงตามนี้นะคะหมายถึงในที่ตัวเขาทั้งหมดก็ให้คบให้คุยไปก่อนอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรนะคะให้รับชมเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาโดดเด่นสง่างามดูน่าเกรงขามนะคะมีเสน่ห์ดึงดูดแต่ว่าดูน่าเกรงขามอ่ะไม่ใช่ว่าใครจะเข้าใกล้เขาได้ง่ายๆนะถ้าเขาไม่รักจริงระยะเวลาบอกไปแล้วฐานะไม่ต้องห่วงไหมอ่ะเหรียญกับเหรียญอ่ะรวยนะคะถามว่ารวยไหมรวยค่ะแต่ว่าก่อนอื่นทำตัวเองให้รวยด้วยรวยในแบบของคุณนี่แหละไม่ต้องไปพยายามอะไรมากมายคือรวยแบบมีความสุขรวยความสุขอ่ะแล้วคุณก็จะดึงดูดเขาหรือเธอคนนี้เข้ามา 100% เต็มเลขคี่เนื้อคู่คุณนะคะเป็น New Energy แน่นอนเลยนะคะระยะเวลาบอกแล้วเนี่ยวนหลายรอบมากคือว่าอ่านกลัวอ่านให้ไม่ได้ละเอียดไงนะแต่โอเคบอกแล้วอ่ะหน้าที่การงานเนื้อคู่ของคุณ เป็นนักธุรกิจนะจ๊ะเดินทางไปมานะอาจจะต้องมีการเดินทางไปดิวธุรกิจที่ต่างประเทศถ้าคุณได้อยู่กับเขา The Fool ออกมาบอกว่าชีพจรรองเท้าจนคุณรู้สึกเหนื่อยอาจจะเถียงกันเรื่องนี้ <laughs> แต่ทำยังไงได้ล่ะก็เขาอยากให้คุณไปกับเขาทุกที่นะคะถ้าเจอกันแล้วเราก็ เขาเลือกคุณนะคะ <laughs> โอ้โห energy ความคิงดาบก็เนาะแหมการ์ดใบนี้ ดูการเลือกสิคะดูเหมือน มนต์รักอสูรยังไง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้าเจอคุณแล้วเขาก็จะเลือกคุณเพียงคนเดียวแล้วไม่สนใจใครนะคะ พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิต จะได้เจอกันยังไงคะอาจารย์ The Fool การเดินทางก็ใช่แต่เหมือนออกเดทมากกว่าได้เจอกันแล้วนะคะ อันนี้น่าที่ได้เจอกันทางโซเชียลมีเดียเว็บเดทต่างๆได้ แต่ว่าบอกไปหลายๆครั้งและยินดีจะบอกครั้งว่าระวังสแกมเมอร์ด้วยนะ ทุกคนผู้อ่านเป็นห่วงให้ไปดูวิธีเช็คสแกมเมอร์ให้ดี เว็บเดทก็เคยบอกไปแล้วนะคะ ให้ไปหาเอาในYouTube Channel เนอะมาดามต่างๆ เขาจะแนะนำไว้ให้นะคะ แล้วก็ระวังเว็บเดทที่จะใช้ robot ยิงข้อความรัวๆพวกนั้นน่ะนะ อันตราย ให้เช็คให้ดีก่อนแล้วค่อยว่ากัน เกี่ยวเนื่องกับชาวราศีสิงห์ด้วยนะหนนี้ เอาล่ะ เนียบแล้วล่ะนะ น่าจะครบถ้วนเป็น New Energy นะคะ อีกนิดนึง มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะ หมายความว่าถ้าคุณได้เจอเขาหรือเจอคนนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วย แล้วก็เขาอาจจะเดินทางมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณที่ในประเทศไทยหรือไม่ก็ตัวคุณนั่นแหละนะ อาจจะต้องหาข้อยุติกันให้ดีว่าตกลงใครจะเดินทางไปอยู่กับใครนะจ๊ะ แต่ชีวิตก็จะสุขสบายดีทีเดียวอ่ะ ขอข้อความจากการ์ดรักแท้หน่อยว่ามีอะไรเพิ่มเติมอยากที่จะบอกคุณนะสำหรับคลิปเนื้อคู่หนนี้ ไหนดูซิ Abandon ใช่ไหมคะ ความรักความสุขความอบอุ่น ครอบครัวบุตรนะ ถ้าแต่งงานก็คงจะได้มีบุตรทันที หรือว่าถ้าไม่ต้องการมีบุตรแล้วอายุเยอะแล้วอ่ะก็คือจะได้สุขสบายในบั้นปลายกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ ก็อยู่บนกองเงินกองทองนะ การ์ดใบนี้ เอาล่ะ Energy ออกมาบอกว่าไม่ว่าอะไรที่เคยผ่านมาแล้วนะคะ ขอเก็บมันไว้เป็นบทเรียนนะ เพราะนับจากนี้สิ่งที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือความสุขในชีวิต ความมั่งคั่งแล้วก็ความรัก ชีวิตที่เจริญเติบโตงอกงามขึ้นนั่นเอง เอาล่ะ เป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ